โอเคครับผมสวัสดีนะสวัสดีคนเล่นเกมทุกคนเลยนะฮะคือวันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากก็แค่จะมาเล่นเกมนี้เลยครับโอ้โหแม่งเกมมีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะดูดิไอสัตว์โคตรกัดเอากูตึบเอากูตึบเลยมากูสู้ตายมาดีอาจจะเหี้ยดีนี้เฮ้ยแหละอะไรไม่ได้แดกกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะหลบไปทำควยอะไรได้ได้ได้กูรู้ลายมึงหมดละแน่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 ไม่ได้แดกกูแหละเอออะไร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 แน่แน่ไอ้สัตว์ไม่ออกมาใช่ไหมมึงมึงจะออกมาไหมมึงจะออกมาไหมอะไรไม่ได้แดกกูหรอกนี่ไงนี่ไงอ่าฮะอะไรอะไรอึเฮ็ดเฮ็ดกูไม่แดกไอ้สัตว์เขาบอกห้ามเก็บไม่ใช่เหรอโอ้ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายได้สิได้สิได้สิอ่าอันนี้ไงนี่ไงโอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงไม่โดนให้ถึงถึงวะเหี้ยอีกนิดเดียวลบหนึ่งแล้วไงกูลบหนึ่งอ้าเหี้ยกลับมาโอ้ยกูจะเอาไอ้ห่าอะไรไม่ได้แดกกูเออโอ้แลกแลกแลกโอ้ยเหี้ยกูลืมไอ้หำได้สิวะได้ไอ้สัตว์ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเด้งหาคอยอะไรไอ้ไอ้สัตว์พ่อมึงตายมองหน้าเยาะเย้ยกูไอ้สัตว์มองหน้าเยาะเย้ยกูเฮ้ยอืมพอไอ้ห่า